หาคอนโด feel บ้านนะครับ หามาตั้งนานหายังไงก็ไม่เจอวันนี้เน็ตหามาให้แล้วนะครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ Nett RemaxGreenway ครับ วันนี้เน็ตกลับมากับคอนโดที่อยู่ใจกลางเมืองมากๆนะครับ ตอนนี้เน็ตยืนอยู่ที่โครงการ The Lofts Yennakart นะครับ พอขวามือเน็ตนะครับ จะเห็นว่าเป็นถนนนางลิ้นจี่นะครับ เข้าซอยตรงซอยอมรมานิดเดียวนะครับ ก็จะเห็นโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่ develop โดยบริษัทไลมอนแลนด์อยู่ในเกรด Luxury เลยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าเมืองง่ายๆ ขออนุญาตอธิบายทำเลก่อนนะครับ โครงการเนี่ย ตั้งอยู่ในซอยอมรนะครับ แล้วก็สามารถ ลัดเลาะไปเส้นทางหลาย ๆ ทางนะครับ เข้าสู่ตัวเมืองสาทรได้แบบสบาย ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบตรงไปนะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยเราก็สามารถเข้าซอยเย็นอากาศแล้วก็ไปทะลุต่อกับพระรามสี่นะครับ แล้วก็เข้าสาทรได้เหมือนกัน หรือว่าใครที่มองหาทำเลเข้าจากทางนางลิ้นจี่นะครับ สามารถตรงไปแล้วก็เข้าไปทะลุซอยสวนพลูได้เหมือนกันนะครับ อย่าง location ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยครับประกอบไปด้วยร้านอาหารแบบดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นแบบเย็นอากาศที่เน็ตว่าน่าอยู่มากๆ เช่น ร้านอาหารมิชลินที่จากได้ หนึ่ง ดาวเป็น สอง ดาวแล้วก็จะเป็นร้านอาหารที่ชื่อว่าชูริงนะครับ จะอยู่ตรงนี้ประมาณสัก ร้อย เมตรใกล้ๆเองนะครับ เดี๋ยววันนี้คอนโดนี้รูปแบบนี้มีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวตามเน็ตไปดูด้านในกันเลยครับ อย่างโครงการนี้นะครับว่าจะเป็น high rise นะครับ มีตึกหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ชั้น แล้วก็ตึกหลังเนี่ย สิบแปด ชั้นนะครับ พอเดินเข้ามาเนี่ยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ drop off นะครับ ถ้านั่งแท็กซี่หรือว่าขับรถเข้ามาก็สามารถส่งคนตรงนี้ก่อนได้ แล้วก็ทางด้านขวามือก็จะเป็นตัวของ concierge ถ้าต้องการบริการอะไรก็สามารถติดต่อ concierge ขอความช่วยเหลือได้เลยนะครับ บริการดีมากๆ ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ตอนนี้เขาปิดสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเนจะ insert ภาพไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็ตามไปดูห้องที่เนจะนำเสนอกันเลย ตามกันเลยครับ บรรยากาศที่เห็นก็จะเหมือนรีสอร์ทเลยนะครับ น่าอยู่มากๆ และนี่ก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นที่เราจะไปดู สาม ห้องนอนแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเนี่ยอยากจะให้ดูความพิเศษของ สาม ห้องนอนนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเราดู layout ตรงนี้ครับ ทั้งชั้นเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย สอง ห้องนอนกับ สาม ห้องนอนนะครับ แต่ว่า สาม ห้องนอนเนี่ยมันจะมีแค่ หนึ่ง ห้องเท่านั้นนะครับ ต่อ หนึ่ง ชั้น นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของ สอง ห้องนอนทั้งหมดนะครับ สาม ห้องนอนเราอยู่เนี่ยก็จะเป็นห้องมุมแล้วก็ได้วิวที่มันเปิดโล่งมากที่สุด เดี๋ยวตามนี้ไปดูในห้องกันเลยครับ และนี่ก็เข้ามาอยู่ภายในห้อง สาม ห้องนอนที่ The Lofts Yennakart แล้วนะครับ ห้องเนี่ยมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเนทพาชมครับวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยพอรู้สึกว่าเข้ามาในห้องแล้วเนี่ยความรู้สึกแรกที่ได้เลยก็คือมันโปร่งดีเนาะคือแบบนานๆทีเราจะเห็นฟังก์ชันการใช้งานที่มันตอบโจทย์แล้วมันกว้างขวางขนาดเนี้ยนะครับ เดี๋ยวตามเนทไปดูเริ่มกันตั้งแต่ห้องครัวกันเลยครับ ทางขวามือตรงเนี้ยครับจะสังเกตได้ว่ามันจะมีห้องครัวขนาดใหญ่แล้วก็มี island อยู่ตรงกลางนะครับ top ด้วยหินสีขาวตรงเนี้ย แล้วก็รูปทรงเนี่ยมันจะเป็นครัวเปิดนะครับ เป็นรูปตัว U ฟังก์ชันการใช้งานของครัวเนี่ยมันสามารถปรับแต่งได้หลากหลายนะครับ ตอนนี้เป็นครัวเปิดอยู่ แต่ถ้าใครทำครัวหนักๆเนี่ยก็สามารถปิดแล้วก็ทำบานกั้นขึ้นมา อาจจะมีประตูบานสไลด์ตรงนี้นะครับ สามารถทำได้เหมือนกัน หรือว่าบาง ไอเดียที่เน็ตเห็นเนี่ยด้วยความที่ว่าสามห้องนอนเนี่ยคนที่มาอยู่ส่วนมากอาจจะมีลูกเล็กนะครับ เราอาจจะทำเป็นประตูบานสไลด์ตรงนี้ นิดๆหน่อยๆเนาะอาจจะเป็นแบบแค่ ครึ่งตัว ในกรณีที่เราทำอาหารอยู่ตรงเนี้ยครับ ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยก็จะได้ไม่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่เราทำอาหาร อาจจะแบบเพิ่มความปลอดภัยได้นะครับ ลึกเข้ามาสุดเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นส่วนของ washer machine เลย ก็จะจัดวางไว้ให้นะครับ เป็นแบบฝาหน้า สองตัวเลย มีพื้นที่แบบ built in ให้เรียบร้อยสวยมากๆนะครับ ตรงมาเนี่ยก็จะเป็นช่องเก็บของต่างๆ แล้วก็อย่างลิ้นชักตรงเนี้ยมีความพรีเมียมมากๆ จะเป็น soft close อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราทำอะไรเร็วๆ จับนู่นจับนี่เร็วๆ เราก็ปึ้งเข้าไปแบบไม่มีเสียง ตรงข้ามกันเนี่ยก็จะเป็นส่วนของตู้เย็นที่แบบให้มาแบบโคตร oversize นะครับ American French Door เป็นแบบ สอง ประตูแบบนี้สวยๆเลย แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก็จะให้เตามาแล้วเป็นแบบสี่ pot ยี่ห้อของซีเมนส์นะครับ แล้วก็มี hood ดูดควัน ของซีเมนส์เหมือนกันใช้งานได้ดี ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเตาไมโครเวฟที่เขา built-in ไว้ให้เลยนะครับ จากโครงการเลย ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสสีค่อนข้างสวยครับ ข้อดีของพื้นถึงฝ้าเนี่ยมันก็ทำให้แบบมันมีช่องเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะ กระจุกกระจิกเนี่ย built-in ได้ค่อนข้างลงตัวเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับที่มันเชื่อมต่อกับห้องครัวก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องรับประทานอาหารนะครับสองส่วนเนี่ยมันติดกันนะครับ แต่ว่าแบ่ง partition โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องมีผนังกั้นนะครับ แต่ว่ามันสามารถแบ่งได้โดยการจัดวางพื้นอย่างตัวของห้องครัวตรงเนี้ยการใช้งานมันนะมันอาจจะเจออะไรที่มันเปียกๆนะครับ เราก็สามารถเช็ดถูได้เลย ส่วนก้าวมาอีกก้าวหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนของห้อง living room แล้วนะครับเขาก็จะใช้ตัวของ engineering wood นะครับโทนสีไม้อ่อนๆแบบเนี้ย เป็นตัวแบ่งแยกโซนระหว่างห้องครัวกับห้องนั่งเล่นนะครับ ข้อดีของ engineering wood เนี่ยเนี่ยอยากจะชี้ให้ดูตรงที่ว่า engineering wood ตัวเนี้ยมันจะมีความหนามากกว่าลามิเนตนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ได้อยากได้สีนี้โดยตรง หรือว่าอยากจะได้เข้มขึ้นหรืออ่อนลงเนี่ยมันสามารถใช้คนเนี่ยขัดแล้วก็ลงสีแลกเกอร์ใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยทางซ้ายมือตรงเนี้ย มันก็จะเป็นสามารถจัดวางโต๊ะทานอาหารได้แบบ หกถึงเจ็ด ที่นั่ง หรือว่าใครที่ work from home อยู่ตอนเนี้ยเรียกว่าโคตร work นะครับสำหรับคนที่อยากอยู่คอนโด แล้วก็อยากได้ feeling คอนโดที่เหมือนบ้านเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็สามารถนั่งทำงาน แล้วก็สามารถแบบมองวิวที่มันแบบสวยแบบนี้ได้แบบสบายๆครับ ห้องส่วนของ living room นะครับ เชื่อมต่อกับห้องครัวตรงเนี้ยมีพื้นที่กว้างนะครับ หก เมตรนะครับ แล้วก็ยาวประมาณสักสิบ เมตร พื้นที่ตรงเนี้ยมันอยู่ประมาณสัก หกสิบห้า ตารางเมตรเลยนะครับ แต่ว่าเน็ตเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆมองเนี่ยมันน่าจะรู้สึกกว้างกว่านั้นนะครับ เหมือนความคิดเน็ตเลยนะครับ ที่พอเข้ามาแล้วมันรู้สึกกว้าง เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าที่เนี่ยครับ บอกตรงว่าเขาให้มาแบบโอเวอร์มากๆ สเปคแบบโอเวอร์มาก ยกตัวอย่างเช่น พื้นถึงฝ้าเนี่ยมีความสูงนะครับ ประมาณสัก สาม เมตร ซึ่งสูงกว่าคอนโดทั่วๆไปอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อย่างความสูงของเน็ตเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนนะครับ ยื่นมือขึ้นไปเนี่ยยังเหลือพื้นที่อีกค่อนข้างเยอะ มันทำให้ห้องเนี่ยมันดูกว้างขึ้น แล้วก็ปริมาตรใหญ่ขึ้นนะครับ พอพื้นที่กว้างขนาดเนี่ยเราสามารถจัดวางโซฟาได้แบบ L shape ขนาดใหญ่ประมาณสักสิบที่นั่งได้แบบสบายๆ แล้วก็ใครที่ชอบดูหนังนะ มันสามารถวางทีวีจอใหญ่แบบ เจ็ดสิบ นิ้วได้แบบเต็มตาแน่นอนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรวมๆของห้องนี้นะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยที่จะเป็นไฮไลท์ของห้องนี้เลยก็คือระเบียง จะมีคอนโดไหนบ้างที่เขาจะให้ terrace หรือว่าระเบียงใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็มันทำให้มันรู้สึกไม่อึดอัด ในกรณีที่เราแบบอยากจะไปจัดวางบาร์ด้านนอกเพื่อกินค็อกเทลดื่มด่ำกับวิว ถ้าช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี่ยมันจะได้วิวที่เป็นหันไปทาง city view แล้วเห็นแม่น้ำโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ทางด้านซ้ายมือแบบเต็มตาแบบนี้เลยนะ สิ่งที่อยากจะบอกเลยคือโค้งแม่น้ำบางกระเจ้าตรงเนี้ยมันก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นปอดของเราไปแบบนี้ตลอดครับเดี๋ยวตามไปดูส่วนอื่นๆของตัวห้องนี้กันเลย ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนที่เราจะเริ่มเข้าไปสู่ตัวห้องต่างๆของ สาม ห้องนอนนี้แล้วนะครับ เริ่มกันตั้งแต่ห้องน้ำของแขกเลยนะครับ เวลาแขกมาเนี่ยเราเขาก็สามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้นะครับ ห้องน้ำนี้ก็จะมีลักษณะพิเศษตรงที่ว่าจะมีห้องอาบน้ำด้วย ส่วนตรงเนี้ยครับที่เห็นเนี่ยมันจะแบ่งทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น master bedroom ส่วนตรงเนี้ยเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการรูปแบบที่มีพื้นที่คอนโดขนาดใหญ่นะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องใช้ สาม ห้องนอน ตรงเนี้ยเราสามารถทำประตูบานกั้นให้มันเป็นแบบ master bedroom ใหญ่ๆ ที่สามารถเชื่อมต่อกันของ สอง ห้องนอนนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตามเนี้ยมาดูห้องที่ master bedroom กันเลย อย่าง master bedroom ตรงเนี้ยเข้ามานะมันก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่มาก ที่สามารถจัดวางเตียงขนาดแบบ เจ็ด ฟุตได้แบบสบายเลย แล้วก็มีกระจกสองฝั่งที่หันทางทิศใต้ ที่เราสามารถ take view แม่น้ำได้นะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นทิศตะวันตกที่หันไปทางวิวเมือง อืม ใครที่แบบชอบห้องนอนใหญ่ๆ ที่มันรู้สึกโปร่งๆนะครับ มีแสงธรรมชาติเข้าได้ เนี่ยว่าก็น่าจะตอบโจทย์ เพราะว่าถึงแม้เนี่ยจะมีแสงธรรมชาติเข้าเยอะนะครับ แต่ว่าทางด้านซ้ายมือตรงเนี้ยมันเป็นทิศตะวันตก ธรรมชาติของทิศตะวันตกอ่ะก็คือแสงธรรมชาติจะเข้าตอนช่วงบ่ายนะครับ มันก็จะไม่รบกวนการนอนของเราในช่วงเช้านั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนน่าชอบนะครับ มันเป็นแบบ closet ที่มันบิวตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเป็นรูปตัว U แบบนี้มาเลยนะ มันก็สวยดีแล้วก็จัดเก็บของได้เป็นระเบียบนะครับ ส่วนต่อมาที่เป็นไฮไลท์ของ Master Bedroom เนี่ยก็จะให้มาเป็นส่วนของห้องน้ำที่เขามีฟังก์ชันการใช้งานไม่ว่าจะเป็นแบบ shower box และส่วนต่อจาก shower box นะครับก็จะเป็นสุขภัณฑ์ แล้วก็ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าแบบ his and her เลยนะครับแล้วก็จะให้บานกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับ เวลาแปรงฟันหรือว่าสองนงสองหน้าก็สามารถทำได้ แล้วก็บิวตัวชั้นวางของไว้ให้แบบสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาตรงเนี้ยเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นอ่างอาบน้ำเราสามารถนอน take view ตรงนี้ได้นะครับ ทางด้านหน้าก็จะเป็นวิวแบบโค้งน้ำบางกระเจ้าที่แบบเน็ต insert ไว้ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ Master Bedroom นะครับ แต่ว่า Master Bedroom ตรงนี้มันจะเชื่อมต่อกับห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนอนตอนเนี้ยเขาจะทำเป็นห้องนอนเด็กไว้ให้นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวก็ตอบโจทย์เลย หรือว่าใครที่อยากจะทำห้องนี้เป็นอีกห้องนอนจริงจังเลยเนี่ยก็สามารถทำได้นะ สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้แบบสบายๆเลย แล้วก็วิวที่มองเห็นเนี่ยก็จะหันไปทางวิวเมืองนะครับ อย่างข้างหน้าของเน้นเนี่ยก็จะเป็นตึกที่ชื่อว่าวินเชลนะครับที่มีมูลค่าแบบเกินแบบ เจ็ดสิบ ล้านอ่ะ เออ มันอยู่ในแบบ location ที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็ได้วิวบางกระเจ้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตามเนี้ไปดูส่วนอื่นๆของตัวห้องนี้กันเลย ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของห้องนอนที่ สาม แล้ว แต่ว่าด้านหน้าของห้องนอนที่สามเนี่ยก็จะมี telecom นะครับที่เป็นโทรศัพท์ in-house phone ไว้เชื่อมต่อกับ concierge ด้านล่าง ขอความช่วยเหลือเล็กน้อยๆเรื่องช่างเนี่ยก็สามารถติดต่อ concierge ตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้าไปดูห้องนอนที่ สาม กันเลย พอเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตัวของห้องน้ำนะครับ ที่มันมีแบบอยู่ด้านในเป็น ensuite อยู่ในห้องนอนที่ สาม เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะ built in ตัวของตู้เสื้อผ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่พื้นถึงฝ้านะครับ สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ห้องเนี่ยมันสามารถจัดวางเตียงขนาดแบบ ห้า ฟุตได้อีกนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการขนาด หก ฟุตก็สามารถทำได้ยังมีพื้นที่เหลือพอสมควรนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่จัดวางทีวีนะครับ แล้วก็โต๊ะทำงานเล็กๆน้อยๆ และนี่ก็จะเป็นภาพรวมของ สาม ห้องนอนนี้นะครับ ตามเน็ตไปสรุปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังที่เน็ตพาชมดูห้องนี้นะครับ สาม ห้องนอนที่ The Loft Yennakart Develop โดยบริษัท Raimon Land สวยถูกใจไหมครับ ห้องเนี้ยเน็ตว่ามันค่อนข้าง rare นะ มันเป็นแบบ สาม ห้องนอนที่หายากมากๆ เพราะว่ามันเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบโค้งน้ำเต็มๆเลย แล้วก็หันไปทางทิศใต้ด้วยนะครับ ในไซส์ที่อยู่ที่ประมาณไม่มากไม่น้อยเกินไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ อย่างห้องเนี่ยใครที่มองหา คอนโดที่มีความรู้สึกเหมือนบ้าน ห้องเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับ แล้วก็ได้พื้นถึงฝ้าที่ค่อนข้างสูงกว่าคอนโดปกติ อย่างไลมอนแลนด์โครงการเนี่ยครับเขาทำออกมาได้ over spec มากๆ คือให้ของทุกอย่างแบบพรีเมียมตั้งแต่พื้นไปจรดฝ้าเลยนะครับ เป็นรูปแบบที่ไลมอนแลนด์เก่งอยู่แล้วนะครับในการทำ segment luxury แล้วก็ห้องเนี่ยให้เฟอร์นิเจอร์แบบ partly furnished ทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นให้ไปหมดนะครับ แล้วก็ยังมีที่จอดรถให้ถึง สอง คันนะครับ คันแรกเนี่ยจะเป็น first come first serve นะครับ แบบหาที่จอดเป็นแบบไม่ได้ fix อีกคันนึงเนี่ยจะเป็น fix ให้อยู่ที่ชั้น บี หนึ่ง เดี๋ยวนี้จะ insert ภาพไว้ให้นะครับ ว่าเราจอดอยู่ที่ไหนที่ชั้น บี หนึ่ง นะครับ และนอกจาก ฟังก์ชันการใช้งานที่มันตอบโจทย์แล้วนะครับทำเลก็ยังตอบโจทย์อีกนะครับ ตรงที่ว่ามันจะอยู่ที่ถนนนางลิ้นจี่เข้ามาอยู่ในซอยอมรแค่นิดเดียวนะครับ สามารถไปทะลุแบบสาทรได้แบบสบายๆ ถามว่าห้องเนี้ยดียังไงนะครับเนี่ยว่าห้องเนี้ยมันตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นการอยู่เองนะครับ หรือว่าแบบการปล่อยเช่าก็สามารถทำได้นะครับ อย่างการอยู่เองเพื่อนๆ เวลาไปดูคอนโดเนี่ยก็จะมีchecklist เป็นของตัวเองที่เป็น preference ว่าเราอยากได้อะไรนะครับ เช่นแบบมี layout ที่ค่อนข้างดี มีความ private มากๆนะครับ มีพื้นที่พอสมควรใกล้เมืองแบบเนี้ยเรียกว่า พอติ๊กแล้วเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ในกรณีที่แบบอยู่เองเนี่ยว่ามันตอบโจทย์ได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าในกรณีที่ปล่อยเช่าเนี่ยมันสามารถทำได้แบบง่ายๆนะครับ คนแถวเนี่ยคนเช่าจะเป็นชาวฝรั่งเศส หรือว่าชาวยุโรปเป็นหลักนะครับเขาก็ ต้องการห้องที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็ preference ของชาวต่างชาติตรงเนี้ยมันก็ตอบโจทย์หมด ไม่ว่าจะเป็นแบบแสงธรรมชาติเข้าเยอะนะครับ ห้องนี้มีอ่างก็ตอบโจทย์ชาวญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ ครัวเปิดอย่างชาวฝรั่งเศสเนี่ยเวลาเขาทำอาหารเขาก็ชวนเพื่อนๆมากินข้าวที่บ้าน เขาก็แบบกินไวน์กินชีสหรือว่าอบขนมเล็กๆน้อยๆก็ มันก็จะเป็นบรรยากาศที่เขามองหา ก็จะเป็นตัวเลือกในการปล่อยเช่าได้ดีเลยนะครับ อย่างห้องเนี้ยปล่อยเช่าอยู่ใน rate ประมาณสัก เจ็ดหมื่นถึงเจ็ดหมื่นห้าพัน ได้แบบสบายๆครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากดูห้องจริงๆ แล้วก็เห็นวิวนี้กับตานะครับ สามารถติดต่อเนี่ยได้เลยที่ คิว อาร์ Code ที่เน็ตแปะไว้ให้ทางด้านขวานะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า สาม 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 เก้า ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ฝากติดตามเน็ตนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วย แล้วก็ใครที่มีทรัพย์ที่อยากจะฝากขายนะครับ สามารถติดต่อเน็ตได้เช่นกัน วันนี้ Nett RemaxGreenway ลาไปก่อน สวัสดีครับ